นี่ก็จักเป็นหยังโหลดคลิปโหลดไปโหลดมาคลิปก็บ่เด้งบ่ดังให้พี่น้องก็นั่นเฮ็ดคลิปหลายคลิปแล้วเฮ็ดแล้วก็คลิปบ่เด้งให้ป้าเดือนเลยยังว่าจนป้าเดือนยอมอ๋อพอพระทัยเลยพี่น้องเอ้ยจั่งใดจั่งค่อยโหลดคลิปบ่ไปบ่มาป้าเดือนจนงงกับอันนี้งงคักงงแน่พี่น้องเอ้ยคลิปบ่ไปบ่มา งงไปหลายบ่ไปบ่มาหลายก็ได้โอ้ยเหลืออยู่52หนึ่งก็เป็นจั่งซั้น52สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาทักทายเยี่ยมชมให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องดังแกงแกงแกงก็ดังแกงแกงแกงสิเนาะเนาะดังจังสิเนาะดังจะเล่นแกงแกงจังสิบ่ สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ปีใหม่ไทยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเฮงๆปังๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ ตลอดปีตลอดไปค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ปีใหม่ไทยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ ตลอดปีตลอดไปค่ะ หัวใจ สันต์วันสงกรานต์ค่ะ คันหัว